ฟีฟ่าแก้กฎพิเศษเปิดทางอัลฮิลาลคว้าตัวโมซาลาห์ ฟีฟ่าเดินเกมแก้กฎการจ่ายตลาดใหม่ ซึ่งเป็นเหมือนการเปิดทางสะดวกให้กับอัลฮิลาลดึงตัวโมซาลาห์มาเสริมทัพ เพื่อส่งดาวยิงทีมชาติอียิปต์ลงเล่นในศึกสโมสรโลกได้ทันที ซาลาห์ที่ตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลเนื่องจากเขายังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลขณะที่ทีมเงินถังจากซาอุดิโปรลีกตกลงยกเลิกสัญญากับเนย์มาร์กองหน้าแซมบ้าได้แล้ว และหวังดึงสตาร์ทีมหงแดงไปเสริมทัพ กระทั่งล่าสุดเดอะเทเลกราฟเผยว่าสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าจัดการแก้กฎการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นกรณีพิเศษ หมายให้นักเตะใหม่ย้ายมาร่วมบู๊ในศึกรายการสโมสรโลกในปี 2025 ที่อเมริกาได้ทันที โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าฟีฟ่าประกาศกำหนดการจัดตลาดเป็นกรณีพิเศษ ระหว่างวันที่ 1-10 มิถุนายน ก่อนศึกสโมสรโลกจะออกสตาร์ทในวันที่ 14 มิถุนายน ทั้งที่ตามปกติ ตลาดนักเตะในช่วง